ครั้งแรกลพบุรีสัมมนาชี้ช่องรวยการส่งออกด้วยแนวทาง
ในวันนี้นะครับ
บี ซี จี Model โดยสภาอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรี
ผมก็ในนามที่ทางการคลังจังหวัดลพบุรีนำโดยท่านคลังจังหวัด
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ยี่สิบสาม
ของบี ซี จี Model
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนายวชิระเกตุพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เป็นประธานเปิดงานสัมมนาชี้ทางรวยการส่งออกด้วยแนวทางบีซีจี Model ณห้องเจ้าพระยาวิชาเยนทร์
แล้วก็ส่งเสริมเพื่อสร้าง ความยั่งยืนให้กับธุรกิจเป็นอันดับต้นๆ ของประเทศเลยนะครับ ก็จะทำให้ เราสร้างหลังจากการจัดสัมมนาในวันนี้นะครับ
โรงแรมลพบุรีอินน์รีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
เงินลงทุนให้กับผู้ประกอบการเพื่อที่จะไปส่งที่มีการจัดสัมมนาเกี่ยวกับการส่งการธุรกิจ
โดยนายจิรยุทธ์เตียวสมบูรณ์กิจประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรีกล่าวต้อนรับ
ที่ทั้งระหว่างนะครับ
ซึ่งในงานได้มีส่วนราชการหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดจนผู้ประกอบการ
ที่จะมาช่วยพวกเรานะครับทั้งกลุ่ม ไม่รู้จะทำยังไง เทนเนอร์
ตลอดจนผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไปที่ได้ให้ความสนใจมาร่วมงานเป็นจำนวนมากทีเดียวครับมาร่วมงานเป็นจำนวนมากสำหรับการจัดงานครั้งนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สภาอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรีร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดลพบุรี
การขนส่งโลจิสติกทั้งหมดวันนี้เราคือผู้ที่ต้องการขายสินค้าครับวันนี้การบี ซี จีโดยดรหน่อย ยี่สิบสี่ชั่วโมงทั่วโลก คนจะธนาคาร การของกระทรวงให้เรา นะครับ
และสำนักงานคลังจังหวัดลพบุรีเพื่อผลักดันให้ผู้ประกอบการได้เห็นความสำคัญและประโยชน์ของ
ผมยกตัวอย่างนะครับ เช่นแต่ ขายให้แมคโครได้เลยนะครับ
บี ซี จี Model และส่งเสริมให้ผู้ประกอบการส่งออกสินค้าไปต่างประเทศเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจในจังหวัดลพบุรีให้เติบโตแบบก้าวกระโดด
สำเร็จไปแล้วเข้าไปในช็อป ก็เมลนะครับแจกให้กับผู้เข้าประโยชน์ สำหรับ
โดยมีการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการส่งออกสินค้า และแนวทางในการสร้างสรรค์นวัตกรรมด้วยหลัก บี ซี จี Model พร้อมกับ Matching ผู้ประกอบการกับธนาคาร ในการติดต่อเงินลงทุน Shipping Container Digital Marketing ประกันวินาศภัย ตลอดจนได้เครือข่ายในการทำธุรกิจครบในงานเดียว โดยได้รับเกียรติจากวิทยากร จากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ และคณะทำงาน บี ซี จี Model สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย กิจกรรมนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของจังหวัดลพบุรี ที่สามารถสร้างประโยชน์ต่อผู้ประกอบการ และสร้างแรงจูงใจนำแนวคิดโอกาสทางการค้า การส่งออกด้วยแนวทาง บี ซี จี Model มาขับเคลื่อนภาคธุรกิจให้เติบโต และผลักดันการส่งออกไปขายต่างประเทศให้มากยิ่งขึ้น
จังหวัดลพบุรีเองนะครับ เรามีศักยภาพด้าน บี ซี จี เป็นอย่างมากนะครับ เป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับ ก็จะอยู่รอบๆตัวเราทุกคนเลยนะครับ วันนี้ถ้าทุกท่านได้รับฟังจากท่านวิทยากรแล้วเนี่ย อาจจะปิ๊งไอเดียนะครับ กันขึ้นมาได้นะครับ ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย ก็คือ บี ซี จี นั่นเองเหมือนกัน เพียงแต่เราใช้นวัตกรรมอีกสักนิดสักหน่อยนะครับ เข้ามาร่วมก็จะทำให้ เราสร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้าได้ สามเท่า สี่เท่า ห้าเท่ากันขึ้นไปเลยนะครับ หลังจากการจัดสัมมนาในวันนี้นะครับ ทางคณะผู้บริหารการคลังก็จะมีการ รวบรวมนะครับ คัดสรรผู้ประกอบการ ที่จะเข้าร่วมโครงการกับทางคณะผู้บริหารการคลัง เพื่อที่จะสนับสนุนต่อยอดนวัตกรรม รวมถึงสนับสนุนเงินลงทุนให้กับผู้ประกอบการเพื่อที่จะไปส่งออกได้ด้วยนะครับ และในวันนี้ก็เป็นครั้งแรกของจังหวัดลพบุรีเรา ที่มีการจัดสัมมนาเกี่ยวกับการส่งออกสินค้าไปขายยังต่างประเทศด้วยนะครับ การจัดงานวันนี้นะครับจะเป็นการรวบรวมเครือข่าย เกี่ยวกับการส่งออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นการแมทชิ่งคู่เจรจาการค้าทางธุรกิจ ทั้งระหว่างประเทศแล้วก็ภายในประเทศนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่กระบวนการชิปปิ้งนะครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะครับจากชิปปิ้งในเครือ เอ็น อาร์ Group นะครับ ที่จะมาช่วยพวกเรานะครับ ในการเริ่มต้นส่งออกสินค้า วันนี้ทุกคนไม่ต้องกังวลนะครับว่า ของที่เราจะส่งออกไปเนี่ยมีปริมาณเล็กน้อยเอง เราจะส่งออกได้หรือนะครับ วันนี้ชิปปิ้งนะครับในเครือ เอ็น อาร์ Group จะมาช่วยพวกเรานะครับ ไม่ต้องเต็มตู้คอนเทนเนอร์ก็ได้นะครับ เดี๋ยว เอ็น อาร์ จะช่วยเรานะครับ หรือในส่วนของ trader นะครับ ใครคิดว่าอยากจะส่งออกไปไต้หวัน ไปอเมริกาไปญี่ปุ่น ไม่รู้จะทำยังไง ช่องทางเราจะเริ่มจากตรงไหนดีนะครับ trader จะช่วยเราได้นะครับ ในส่วนของตู้คอนเทนเนอร์ หัวลากคอนเทนเนอร์ การขนส่งโลจิสติกทั้งหมดนะครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากบริษัทลายพาดกรอนนะครับ จากลาดกระบังเดินทางที่จะมาช่วยพวกเราในวันนี้นะครับ ในส่วนของการสร้างโปรไฟล์นะครับ วันนี้นะครับผู้ประกอบการทุกท่านในการที่จะส่งออกเนี่ยครับ เริ่มแรกนะครับ เราต้องทำให้ผู้ขายเนี่ย ผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยเจอกันให้ได้ก่อน วันนี้เราคือผู้ที่ต้องการขายสินค้านะครับ เราจะต้องมีตัวตนครับ พูดง่ายๆ คนที่อยู่ทั่วโลก search มาแล้วจะต้องเจอเรานะครับ วันนี้ อาร์ จี ซี โดยกลุ่มดร.อ๋อยนะครับ จะมาช่วยพวกเราในการที่จะสร้างโปรไฟล์ company ขึ้นไปเอาไว้ในอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วโลก คนจะเจอเรา เพราะฉะนั้นถ้าผู้ซื้อกับผู้ขายเจอกันแล้ว หลังจากนั้นเป็นความสามารถของเราในการปิดการขายแล้วครับ รวมถึงสุดท้ายจะเป็นในเครือของธนาคารนะครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติและก็ได้รับความร่วมมือจากผู้จัดการฝ่ายสินเชื่อธนาคารที่อยู่ในสังกัดของกระทรวงการคลังทั้งหมดนะครับ มาออกบูธกับเราในการที่จะสนับสนุนสินเชื่อ ต่อยอดเงินลงทุนให้กับพวกเรานะครับ เรียกว่ารู้ทุกเรื่องครบทุกอย่าง เกี่ยวกับการส่งออกนะครับในวันนี้นะครับ แล้วก็ทราบข่าวดีนะครับมาว่า แมคโครนะครับก็จะมาซื้อสินค้าเกษตรล่วงหน้าจากเราในวันนี้ด้วยนะครับ สักช่วงประมาณบ่ายสี่โมงเย็นนะครับ ทางแมคโครเนี่ยจะมา แล้วก็จะมาพบกับเกษตรกรรวมถึงผู้ประกอบการในจังหวัดลพบุรีของเรานะครับ ที่จะซื้อสินค้าเกษตรล่วงหน้า ผมยกตัวอย่างนะครับ เช่นกระท้อน เดี๋ยวอีกสองเดือนเนี่ยกระท้อนในจังหวัดลพบุรีเราจะออกนะครับ แมคโครเนี่ยจะมาซื้อล่วงหน้ากับเราเลยนะครับ ถ้าใครเป็นชาวสวนกระท้อนนะครับ วันนี้แมคโครตั้งธงมาแล้ว อยากซื้อกระท้อนเลยนะครับ ใครมีสินค้าตัวอื่นนะครับ แนะนำขายให้แมคโครได้เลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งครับ เมื่อเช้านี้นะครับ เราได้มีการทำ Matching Business เป็นคู่เจรจาการค้า สอง คู่เกิดขึ้นแล้วนะครับ สำนักงานพาณิชย์นะครับ ได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะครับ คู่แรกเป็นการเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะครับ ระหว่างบริษัทที่อยู่ในจังหวัดลพบุรี กับบริษัทที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นโตเกียวนะครับสำเร็จไปแล้วหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็คู่ที่สองเป็นการตกลงทางการค้าร่วมกันภายในประเทศนะครับ ก็คือกลุ่มบริษัทที่อยู่ในจังหวัดลพบุรีกลุ่มกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนห้วยส้มนะครับ ในการขายพริกแกงอะไรต่างๆ เข้าไปในช็อปนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ในการที่เป็นการเริ่มต้นเกี่ยวกับการส่งออก และก็ Matching Business ที่จะเกิดขึ้นได้จริง แล้วก็มีการวัดผลได้จริงเกิดขึ้นในจังหวัดลพบุรีนะครับ ในส่วนของตอนสุดท้ายนะครับ ทางสภาอุตสาหกรรมเราจะมีสินค้าที่เกี่ยวกับ บี ซี จี Model นะครับ แจกให้กับผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับ ตอนกลับยังไงก็รับสินค้าของ บี ซี จี กลับไปเป็นที่ระลึก แล้วก็นำไปใช้กันได้จริงๆด้วยครับ ในโอกาสนี้นะครับ ผมหวังว่าการจัดงานในวันนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างโอกาสเชื่อมโยง แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดลพบุรี ให้เติบโตแบบก้าวกระโดด สภาอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรีนะครับ ยินดีที่จะช่วยเหลือ และสนับสนุนผู้ประกอบการทุกแขนง พวกเราจะนำพาเศรษฐกิจในจังหวัดลพบุรีให้ก้าวเดินแล้วก็เติบโตไปด้วยกันครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะ